หามาตั้งนาน เก้าสิบเก้า ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ห้าสิบเก้า วินาที คือ ร้อย ชั่วโมงอ่ะ ตีซะง่ายๆ ดีกว่าที่คิดไว้ ดีกว่าที่เห็นในรูปเยอะเลยนะ ปุ่มก็ response ตอบสนองแบบใช้ได้เลยนะ
เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday
สวัสดีครับ วันนี้มาด่วนๆนิดนึง จริงๆแล้ววันนี้ไม่มีคิวจะต้องรีวิวอะไรเลยแต่สั่งของไปหลายวันแล้วก็ส่งมาถึงผมวันนี้ เป็นอุปกรณ์ช่วยในการรีวิว จริงๆก็ไม่ได้กล่าวว่าจะรีวิวอะไร เป็นของที่เอามาใช้ส่วนตัวซะมากกว่า ใช้เวลารีวิวการ drain ของแบตเตอรี่ runtime ของไฟฉาย มีคู่มือป่ะ อ๋อ มีคู่มือด้วย ส่งมาจากจีนร้อยกว่าบาทเองฮะ ผมพยายามหารุ่นที่มันได้เกินกว่า หนึ่ง ชั่วโมง หามาตั้งนาน เก้าสิบเก้า ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ห้าสิบเก้า วินาที ร้อย ชั่วโมงอ่ะ ตีซะง่ายๆ ใช้แบตเตอรี่ สาม เอ สองก้อนมี magnet ข้างหลังตั้งแบบนี้ก็ได้ ดีกว่าที่เห็นในรูปเยอะเลยนะ ปุ่มก็ response ตอบสนองใช้ได้เลยนะ ไม่ได้ก๊อกแก๊กของแข็งอะไรเลย จอเป็น แอล ซี ดี วิธีเปิดฝาถ่านต้องยกขาตั้งขึ้นมาก่อน เพราะมันขวางกันอยู่ ถ่านเขาจะไม่มีแถมมาให้นะครับ ก็ได้ถ่านจากโอรดาแบตเตอรี่สนับสนุนมาให้ สาม เอ alkaline เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ สองก้อน ก้อนแดงแรงฤทธิ์ของเว็บเซลใส่เข้าไปติดเลย default ขึ้นมาที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นนาฬิกาด้วย เออ ผมชอบตรงนี้แหละ เดี๋ยวแกะที่กันรอยออกก่อนนะ แกะออกมาแล้วใสปิ๊งเลยฮะ บอกวินาทีด้วย สวิตช์สองตัวมันใช้ทำอะไร เดี๋ยวดูก่อนนะ Ring Mode Switch Power Switch Power Switch ก็คือปิดตัด cut off ไปเลยนี่ ดับไปเลยเห็นไหม เปิดขึ้นมา ก็มาเริ่ม run ใหม่ที่ สิบสองศูนย์ศูนย์ นะ Ring Mode เสียง อันนี้เป็นแสงนะ มีสองโหมด เสียงกับแสง ต่างกันยังไงไม่รู้ อ้าว เดี๋ยวค่อยดูกัน ตั้งนาฬิกาให้ตรงก่อนแล้วกันตอนนี้ อยู่ในโหมดนาฬิกา สัญลักษณ์เป็นรูปนาฬิกาอยู่ตรงนี้ แล้วก็สังเกตดูวินาทีจะเดินด้วยนะครับ กด second ค้างไว้ ขึ้นมากระพริบแวบๆแบบนี้ ก็ตั้งชั่วโมง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบสอง อ๋อ เป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม หกโมงเย็น นาทีนะครับ นาที หนึ่ง นาที ตั้งนาฬิกาได้แล้ว เปลี่ยน เอ เอ็ม พี เอ็ม ได้ด้วย เพียงแค่กดปุ่ม minute นะ เป็น หกโมงสิบสาม แล้วใครที่ชอบดูแนว เอ เอ็ม พี เอ็ม ก็อย่างนี้ได้ แต่ผมถนัดแบบนี้ก็เลือก สิบแปด หนึ่งสาม แบบนี้ โหมด alarm toggle ตัวนี้เขาจะเป็นการสลับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์รูปนาฬิกานี่แสดงว่าอยู่ในโหมดนาฬิกา สังเกตดูว่าตัวเลขวินาทีจะเดิน ถ้าเรากดตัวนี้ทีหนึ่งเขาจะสลับมาที่คำว่า เอ แอล ก็คือโหมด alarm ตรงนี้เราตั้งเวลาได้โดยการกดค้างไว้ ปุ่มใดก็ได้ ปุ่มชั่วโมงก็ได้ เขาจะกระพริบขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยแบบนี้เลย เราก็ตั้ง สิบแปด นาฬิกาหรือ สิบเก้า นาฬิกาอะไรก็ได้ หรือตั้งที่หน่วยนาทีก็ได้ สิบแปด นาฬิกา สิบห้า นาทีนะ วินาทีนี้ตั้งไม่ได้นะ ตั้งได้แค่หลักนาที สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีให้เขาปลุกด้วย กดอีกทีหนึ่ง ยังไม่ปลุกนะ ต้องกดสามปุ่มนี้อะไรก็ได้สักปุ่มหนึ่ง ให้เป็นรูปนาฬิกาปลุกแบบนี้ขึ้นมาก่อน อ่า อย่างเงี้ยปลุกแล้ว พอพอหกโมงสิบสี่ปลุกเลย ถ้าจะปิดการปลุกก็ปิดให้รูปนาฬิกาปลุกหายไป กลับมาที่นาฬิกาธรรมดาก็กด toggle ตัวนี้กลับมาเป็นรูปนาฬิกา ตัวเลขวินาทีจะเดินแบบนี้ การใช้โหมด Timer Count Up กับ Count Down กดตัวนี้ค้างไว้ยาวๆหน่อย ประมาณ สอง วินาทีจะเข้ามาในโหมดนี้ มีรูปนาฬิกาทรายแบบนี้ ถ้าเรากดตอนนี้เขาไป count up เลยนะ เพราะว่าเวลามันเป็น ศูนย์ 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 อยู่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะ count down ถูกไหมครับ เขาจะ count up ให้ทันทีเลยเนี่ย กดปุ๊บ count up แล้ว หนึ่ง สอง สาม วินาทีไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง เก้าสิบเก้า ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ห้าสิบเก้า วินาทีเลย อันนี้แหละที่โหมดที่ผมจะเอามาใช้ร่วมกับการรีวิวของรีวิวแบตเตอรี่รีวิวไฟฉายอะไรพวกนี้นะ ถ้าพอแล้วจับเวลาครบแล้ว เราก็ไฟฉายดับไปแล้ว หรือแบตเต็มแล้ว เราก็ กดตัวนี้หยุดแล้วนะ หยุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า แล้วเราจะเคลียร์ค่ากดตัวนี้พร้อมกัน ที่เขาเขียนว่าเคลียร์เนี่ยนะ แล้วกดชั่วโมงกับนาทีพร้อมกัน กลับมาที่ศูนย์แล้ว แต่ถ้าจะ countdown ทำยังไง countdown ก็ต้อง กดปุ่มชั่วโมงหรือปุ่มนาที ชั่วโมงเนี่ยเขาได้ เก้าสิบเก้า ชั่วโมง แต่เวลาเลื่อนเลยไปเนี่ยจะไม่ค่อยสะดวกแล้ว เพราะว่ามันไม่มีปุ่มถอยกลับมา คุณต้องกดแช่ไว้แล้วก็จะไปเร็ว กดแช่ไว้อย่างนี้นะ ก็จะไปทีละ เร็วจีเลย แป๊บเดียวเนี่ย สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า แล้ว อันนี้คือจะ countdown นะ พอใกล้ๆ เก้าสิบ คุณต้องปล่อยมือแล้ว อ่า เก้าสิบสอง ค่อยๆไปทีละ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ก่อนที่ศูนย์ ตั้งนาที ตั้งแค่ หนึ่ง นาทีก็พอ วินาที ตั้งสัก สอง วินาที หนึ่งจุดศูนย์สอง วินาที แล้วกดปุ่ม คราวนี้จะเป็น countdown แล้วเห็นไหม ลงมาละ เหลือ ห้าสิบเก้า วิ ห้าสิบแปด วิ ลงมาเรื่อยๆ ถึงจุดที่เราตั้งไว้ถึง ศูนย์ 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 อันนี้เราตั้งไว้ที่แสง เขาก็จะกระพริบเป็นแสง ถ้าตั้งไว้ที่เสียง เขาก็จะมี snooze เป็นเสียงออกมา นะ เดี๋ยวรอฟังดูสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ จะงงๆกับ wording ในในคู่มือเขาบ้างนิดหน่อย เขียนมาแปลกๆ นะ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม ตั้งเป็นกระพริบแสงไว้นะครับ อ่ะ เนี่ยเขาจะกระพริบเป็นแสงตรงนี้ ไม่ใช่แสงที่หน้าจอเลยนะ กระพริบเป็นแสงที่ปุ่มนี้ เผื่อเราต้องไม่ต้องการรบกวนใครไง ทำในห้องนอน ทำอะไรตอนกลางคืน ก็จะไม่มีเสียง จะกระพริบเป็น แอล อี ดี ตรงนี้มาให้ stop โอเค จบ หนึ่ง นาที สอง วินาที ถ้าจะเคลียร์ค่าก็เหมือนกัน กดตัวนี้มาที่ ศูนย์ ศูนย์ count up กด count up ก็กดทีเดียวไปเลย count up เลยโหมดที่ผมใช้คืออันนี้ วัสดุดีเกินกว่าที่คิดเอาไว้ เสียอย่างเดียวไม่มีไฟ backlight สองหน้าจอ แล้วก็ดีกว่าที่คิดไว้ตรงที่มีนาฬิกามาให้ด้วย มันร้อยกว่าบาทเองอะแล้วมันก็หายากนะที่มันได้ถึง เก้าสิบเก้า ชั่วโมง ความแม่นยำบวกลบ สามสิบ วินาทีต่อเดือน เผื่อใครสนใจก็ไปซื้อตามได้นะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร แต่นี่ซื้อมาใช้เองนี่แหละ ซื้อมาใช้เป็นเครื่องมือในการประกอบการรีวิว ไฟฉายรีวิวหา runtime หาอะไรพวกนี้แหละ ดีกว่าจะต้องเอามือถือไปเปิดเนี่ยแล้วก็ run ในนี่เอาไว้ เอามือถือไปใช้แค่นี้เอง ไม่ค่อยเกิดประโยชน์อะไรเท่าไหร่ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ว่าจะทำสั้นๆ ไม่รู้ยาวป่ะ เดี๋ยวลองตัดต่อมาดูก่อน ลองดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ